มาดูกันเลยนะคะ ข้อ2 5ส่วน6นะคะ คูณ วงเล็บลบ1เศษ5เศษ4ส่วน5นะคะ ก็คูณกันเลยค่ะ ในการทำตัวคูณเนี่ยนะคะ ก็จะแตกต่างจากการบวกลบเมื่อวานเนาะ ในการทำตัวคูณนะคะ สามารถคูณกันได้เลยนะคะ ตัวข้างบนคูณกับตัวข้างบน หรือว่าตัวเศษคูณกับตัวเศษนั่นแหละ ตัวส่วนก็คูณกับตัวส่วนนะคะ ไม่ต้องทำเศษส่วนให้มันไม่ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันเหมือนกับการบวกลบนะ แต่ว่าวิธีการที่ยังเหมือนเดิมก็คือเราจะต้องเปลี่ยนล่างตัวนี้นะคะ โดยใช้วิธีการล่างคูณกลางบวกบนเนาะทำให้มันเป็นเศษเกินค่ะ ทำเลยจ้ะล่างคูณกลางบวกบน ล่างก็คือ5ใช่ไหม5ไปคูณกับลบ1นะคะ ก็เป็นลบ5บวกกับตัวข้างบนนะคะ บวกกับ4นะคะ ก็กลายเป็นลบ9ลบ9ส่วน5เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือตัวที่เราแปลงร่างมาได้ ก็จะเป็นลบ5ส่วน9ลบ9ส่วน5แบบนี้ ถ้าโดยวิธีการทั่วๆไปนะคะ เขาก็จะบอกว่าตัวบนก็สามารถคูณกับตัวบน ตัวล่างก็คูณกับตัวล่างนะ เราก็ถ้าทำครูจะทำให้ดู2วิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือบนคูณบนล่างคูณล่างหรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เอา5ไปคูณกับลบ9เลยค่ะ5คูณกับลบ9เป็นเท่าไหร่ เป็นลบ45ใช่ไหมลูก ส่วนข้างล่าง6คูณ5เป็นเท่าไหร่คะ6คูณ5เป็น30ใช่ไหม แล้วเราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ45กับ30อะไรสามารถมาหารได้นะคะ อันนี้ครูจะเขียนแบบเด็กเด็กประถมเลยนะ เราจำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมหาร5หาร5ทั้งข้างบนและข้างล่าง นะคะ พอเราหาร5เนี่ย45หาร5ได้เท่าไหร่คะ5อะไรได้45 59ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
59นะคะ ติดเครื่องหมายลบไว้เหมือนเดิม ข้างล่างล่ะ
6ค่ะ
ได้เท่าไหร่ ได้6ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะได้มาเป็นลบ9ส่วน6มันยังหารได้อีกไหมคะ9กับ6อยู่ในแม่อะไรเอ่ย
3ค่ะ
แม่3เนาะ ก็สามารถหาร3ได้อีก อ่ะ หารกันแล้วเหลือเท่าไหร่คะ9หาร3เหลือ3 3 9ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ก็จะได้เป็นลบ3ข้างล่างล่ะ6หาร3เหลือ
2
2อ่ะ เหลือลบ3กับ2แบบนี้แล้ว สามารถมีตัวไหนมาหารตัดทอนมันได้อีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะ แต่เรายังทำได้อีกก็คือ ตัวข้างบนเนี่ยมันมากกว่าตัวข้างล่างใช่ไหมคะ แบบนี้เราเรียกว่าเศษเกินนะคะ เราก็จะนำมันไปหาร ก็จะเป็น อ่ะ3หาร2แหละ เนาะ เพราะยังไงมันต้องติดลบอยู่แล้วเนาะ เพราะมันเป็นติดลบนะคะ ไม่ใช่ดิ ต้อง2หาร3เอาใหม่2หาร3นะคะ ก็จะเป็น2 1 2ลบกันเหลือ1ใช่ไหมคะ ตัวที่เราใช้ก็คือตัวข้างบนกับตัวเศษ เราก็จะได้ว่าเป็น1เศษ1ส่วน2แล้วก็เติมเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้มา อันนี้วิธีแรกนะ วิธีแบบละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าในทางเดียวกันเนี่ย ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นหาร5ที่คุณครูเขียนแบบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้วิธีการตัดทอนเลย อ่ะ ครูจะมาเขียนให้ดูแถวๆนี้ละกันนะคะ อย่างเช่นลบ45ส่วน30มันก็คือหาร5แหละนักเรียน แต่ว่าเขาจะเขียนในเหมือนแบบว่าเข้าใจตรงกันนะคะ ว่าหาร5ใช่ไหม เอา5มาหาร ก็จะเป็น5 9 45 5 6 30มันก็เลยได้9กับ6แบบนี้ออกมา โอเคไหม แล้วเราก็จะทำต่อไปอีกนะคะ อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าเราได้6กับ9มาใช่ไหมคะ6กับ9นี้ยังหารอะไรได้อีก หาร3ได้อีกใช่ไหมคะ ก็จะเป็น3 3 9 3 2 6อ่ะ มันก็จะมาสิ้นสุดตัวนี้ใช่ไหม3กับ2ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่าละไว้ในฐานที่เราเข้าใจอะเนาะ เราก็ขีดขีด แล้วเราก็รู้เลยว่ามันตัดทอนกันได้นะคะ เราก็จะเรียกว่าวิธีการตัดทอน แต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นวิธีการย่อเนาะ ย่อมาจากการที่เราไปเขียนหารแบบนี้โดยตรงนะคะ แต่ซึ่งคำตอบมันก็ได้ตรงกันค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้เนาะ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาที่เราเข้าใจชัวร์ๆดีกว่าก็ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบ advance แล้วนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้ก็จะรวดเร็วขึ้นไม่ต้องเขียนเยอะนะคะ อ่ะ อีกวิธีหนึ่งที่คุณครูจะบอกก็คือนะคะ ถ้ามัน อันนี้เป็นตัวเดิมนะคะ แต่เป็นอีกหนึ่งวิธี ในการตัดทอนเนี่ย มันสามารถตัดได้ข้างบนกับข้างล่างนะคะ มันสามารถตัดไขว้กันเลยนะคะ ในตัวนี้เลยนะคะ มันสามารถตัดข้ามคู่กันได้ มันไม่ต้องเป็นแบบว่าแค่5ไปตัดกับ6เท่านั้นนะคะ มันสามารถมาตัดกับฝั่งนี้ได้ นักเรียนเห็น5กับ5ไหม เห็น5กับ5นะคะ มันสามารถตัดทอนกันได้เหมือนกันค่ะ มันคือคนละชั้นกัน แต่5เนี่ยไปตัดทอนกับ9ไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ชั้นเดียวกัน มันอยู่ข้างบนเหมือนกัน หรือว่าเป็นตัวเศษเหมือนกันนะคะ จะตัดกันไม่ได้ แต่ว่าข้างล่างตัดทอนกันได้ อ่ะ ตรงนี้ตัดได้เลย5 1 5 อันนี้ก็5 1 5 ใช้แม่5ใช่ไหมคะ เหลือ1กับ1ไปแล้ว อ่ะ แล้วเราก็จะเห็นในทำนองเดียวกัน9กับ6ก็ตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะ9กับ6ก็จะใช้แม่3 3 2 6 3 3 9ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนตัวที่เหลือ นักเรียนดูนะคะ ตัวที่เหลือ5เนี่ยมันกลายเป็น1ไปแล้วใช่ไหมคะ1คูณกับอะไรอยู่1คูณกับลบ3ใช่ไหม ข้างล่างตัวนี้6กลายเป็น2ไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้5เป็น1คูณกันค่ะ1คูณกับลบ3ก็ได้ลบ3 2ไปคูณ1ก็ได้2ได้ออกมาเป็นลบ3เศษ2เหมือนกันเห็นไหมเป็นลบ3ส่วน2เหมือนกันเห็นไหมคะนักเรียน ได้ทั้ง2วิธีเลย โอเคไหมโอเคไหมคะ ตอบคุณครูหน่อยเร็ว โอเคนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ข้อ2ครูก็จะทำวิธีการแบบตัดทอนไปเลยนะคะ วิธีที่2ไปเลยนะ ก็จะเป็น อันดับแรกนะคะ เราก็เขียนในรูปการคูณไปก่อนเลยเนาะ เขียนให้มันเข้ากันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นลบ2ค่ะ คูณกับลบ1ก็คือตัวข้างบนทั้งหมดนะลูก ใช่ไหมคะ แล้วก็ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างก็มาคูณกันเลยนะคะ3คูณ2คูณ7นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็สังเกตค่ะว่าตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ อย่างเช่นลบ2กับ2ใช่ไหมคะ ใช้แม่2อันนี้ตัดทอนไปแล้วก็ต้องเหลือลบ1อันนี้เหลือ1ใช่ไหมใช้แม่2นะคะ แล้วมีตัวไหนอีกคะ ลบ1กับ7ได้ไหม ไม่ได้เนาะ3กับ6ได้ไหมคะ3กับ6
ได้
ได้เนาะ3 1 3 3 2 6นะคะ อ่ะพอได้น่าจะหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเราก็นำตัวที่เหลือนะคะมาเขียน ตรงนี้เหลืออะไรบ้างเหลือลบ1นะคะคูณกับลบ1แล้วก็คูณกับ2เพราะว่ามันกลายเป็น2ไปแล้วเนาะ มาดูตัวข้างล่างนะคะตัวข้างล่างเหลืออะไรบ้างคะ เหลือ1คูณกับ1แล้วก็คูณกับ7นะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคูณกันค่ะ ลบ1คูณลบ1เป็น ลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น1ปกติแล้วใช่ไหมลบ1คูณลบ1ก็ได้1 1เฉยๆเนาะ1เป็นบวก1เป็นบวกไปคูณกับ2เป็นบวกเหมือนกัน1คูณ2ก็ได้2นะคะ ส่วนตัวข้างล่างนะคะ1คูณ1คูณ7นะคะก็ได้เท่าไหร่เหมือนเดิมได้7เหมือนเดิมนะคะ2ส่วน7ต้องไปทำอะไรต่อไหมคะ2ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ
อย่างต่ำแล้วค่ะ
เป็นอย่างต่ำแล้วเนาะแล้วเป็นเศษเกินไหมลูก
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเนาะก็ตอบได้เลยค่ะตอบ2ส่วน7ได้เลย ทันนะข้อนี้นะคะ แบบนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้เอ่ย15กับ4มีอะไรมาหารมันได้ไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ ตรงนี้เพื่อนได้คิดมาแล้วนะก็คือไม่มีนะคะ แต่ว่าเราไปทำให้เป็นจำนวนคะเนาะเพราะว่า15มันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอา4ไปหาร15เลย4หาร15 4อะไรได้15ไม่มี4 3 12ลบกันเหลือ3ตัวที่จะใช้นะคะก็คือตัวข้างบนกับตัวเศษ ก็จะตอบเป็น ได้3เศษ3ส่วนตัวเดิมคือลบ4ตอบแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อย โอเคพอเข้าใจไหมคะ
พอเข้าใจอยู่ค่ะ
โอเคเนาะ5บวก8ก็เป็น13ใส่3ทด1นะคะ9บวก1บวก8เนาะเป็น18ใส่8ทด1ก็ทดไปปกติเลยนะคะถึงจุดก็ใส่จุดค่ะ เนาะ2บวก1บวก1เป็น4 3บวก4เป็น7บวกเลขปกตินะคะแต่ว่าถึงจุดใส่จุด ก็ตอบเป็น 74.833 โอเคไหม เหมือนจะง่ายเลยเนาะ อ่ะ อันนี้คือวิธีปกตินะคะที่เราเจอ แต่ว่า มันมีความแตกต่างก็คือตรงนี้ดูข้อ2ข้อ2มันก็จะมีจำนวนลบเข้ามาค่ะ เราก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราเรียนวิธีการมาแล้ว เราเห็นว่าลบกับลบอยู่ใกล้กันเปลี่ยนเครื่องหมายมันให้กลายเป็นอะไรคะบวก อ่ะแล้วเราก็ไปตั้งบวกค่ะ นักเรียนบวกให้คุณครูหน่อยซิแล้วนักเรียนบอกคำตอบเข้ามานะคะในแชทนะ คุณครูรอดูอยู่นะ ช่วยๆกันจะได้เสร็จเร็วๆลูก ข้อ2นะคะ ถ้าเราเข้าใจเครื่องหมายนะคะมันก็คือการบวกลบธรรมดานั่นแหละแต่เราต้องเข้าใจว่าเครื่องหมาย ต่างกันก็นำมาลบกันนะคะเครื่องหมายเหมือนกันก็ นำมารวมกัน อันนี้นะคะเฉลยเป็น 46.88 ต่อไปข้อ5นะคะ ข้อ5 ข้อ 5 ก็จะเป็นมีในวงเล็บเพิ่มเข้ามาเนาะ เราก็จัดการในวงเล็บก่อนนะคะ
หนูได้คำตอบ
ตัว ได้คำตอบแล้วหรอ
หนูคิดไว้ก่อนแล้ว
อุ้ยสุดยอดเลย ได้คำตอบเท่าไหร่
-13.16ค่ะ
โอเคถูกด้วยนะ ลบ 13.16 นะ แต่ว่ายังพูดผิดอยู่นะคะ หลังจุดทศนิยมไม่เป็น10ไม่เป็นร้อยนะลูก เป็นตัวตัวไปนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็น ลบ 24.13 นะคะ บวกกับในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บหามาได้แล้วนะคะ ก็คือเท่าไหร่ เอาไปลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น 10.97 นะคะ แล้วอันนี้เครื่องหมายต่างกันอีกแล้วนะคะ ก็นำไปลบกันได้เป็น 13.16 นะคะ ตามที่เพื่อนคิดมา ติดลบด้วยเพราะว่า 24 มากกว่า ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ก็ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมเนาะ จัดการเครื่องหมายค่ะ อันนี้ลบอยู่ใกล้ลบกลายเป็นบวกนะ ก็จะได้เป็น 0.902 บวกกับ 14.37 นะคะ ลบกับ 3.488 เอาข้างในไปบวกกันค่ะ บวกกันมาแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย ลบกับ 3.488 ฝั่งนี้เนาะ ลบกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ 11.784 นะคะ ถูกต้อง เหลือ 2 ข้อนะคะ ข้อ 7 กับข้อ 8 ให้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วส่งคำตอบเข้าไปในเพจ Facebook เหมือนเดิม ข้อ 7 ถึง 8 ทำเอง ส่งงาน ในเพจ Facebook นะคะ คุณครูได้ส่งลิงก์นะคะ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ แปะลิงก์ไว้ในแชทนะคะ แชทมีตตอนนี้นะคุณครูส่งไว้ให้แล้วนะคะ และใน LINE นะคะ ใน LINE ที่คุณครูโน้ตไว้นะคะ ก็จะมีทั้งคลิปย้อนหลังนะคะ แล้วก็มีลิงก์ส่งงานเนาะ แบบนี้นะคะ